ว่าง ว่างที่เราไม่ได้จินตนาการได้ เราไม่สามารถจะจินตนาการความว่างนี้ได้เลย ไม่ได้ว่างเพราะว่าเราปรุงแต่งว่ามันว่าง ไม่ได้ว่างเพราะว่าเราสังขาร นะ ไม่ได้ว่างเพราะ เกิดจาก เวทนาความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกสุขสุขทุกข์อะไร ไม่ใช่เลย มันไม่ได้มีความรู้สึกสุข ไม่ได้มีความรู้สึกทุกข์ ไม่ได้มีความจำได้ว่าสภาวะนั้นเป็นแบบนั้นแบบนั้นนั้น มันก็จำไม่ได้ ถึงได้บอกว่าถ้าไปเจอสภาวะจริงๆแล้วจะมาบอกมาเซอร์ นะ ก็บอกได้ แต่ว่าต้อง มันจะต้อง ใช้สมมุติบัญญัติมามาบอกคุยกัน ฉะนั้นถ้า มาเซอร์จะฟัง คนที่จะฟังได้ คนนั้นคือ เขาต้องว่างเหมือนกับเรา เขาถึงจะ เข้าใจว่าเออที่พูดมามันเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น นะเพราะว่า เอาตาไปเห็นก็ไม่ได้ เอาหูไปฟังก็ไม่ได้ เอา กลิ่นรสเสียงอะไร เอาจิต เอาวิญญาณเข้าไปก็ไปรู้ก็ไม่ได้ เพราะธาตุรู้แบบขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่สามารถไปรู้ได้ ฉะนั้นจึง มันจึง ไม่มีสมมติบัญญัติอะไรนะตอนนี้ที่เราจะไปบัญญัติมันได้ ซึ่งถ้าเราเอามาเทียบกับภาพว่ามันมีแสงสว่างมันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมเราก็ไปเทียบกับตา หรือว่าเราไปเทียบกับความสงบเย็นมันก็คือเทียบกับเว เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์สบายใจต่างๆของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ มันมันมันเหนือไปกว่าความที่เย็นกายเย็นใจตรงนี้มากมาย มันเหนือไปอีก มันเป็นบรม อ้าวสำเร็จทั้งโลกทั้งธรรมกับทุกคนจำเชิญ
เจ้าค่ะ ทุกคนร่วมนอบน้อมนะกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกัน ร่วมมุทิตาจิตเก็บกุศลใหญ่ครั้งนี้พร้อมๆกันเจ้าค่ะ แล้วก็สติด้วยจาว่างพร้อมสมาธิพลังบำบัดพร้อมๆกันจ้า